ต่านให้อธิษฐานตั้งสัจจะอธิษฐานสวดกำลังจักรพัรดเพื่อน้อมนํากระแสนี้ไปทั้งสามแดนโลกธาตุข้าพเจ้าทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวลขอราธนาบารมีกำลังสมเด็จองค์ปฐม,ถ,มถึงองค์ปัจจุบันบรรมมหาจากักรพรรดิทุกๆระองค์ บารมีรวมพระปัจเจพ,พระโพธิสัตว์พระธรรมและพระอริยสงฆ์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันในอนาคตบารมีรวมหลวงปู่ดูผพรมะปัญโยเป็นที่สุดขอบารมีรวมทั้งหมดทั้งมวลบริเวณรูปลักษณ์ที่กบเจ้าทั้งหลายได้สร้างขึ้นจะเป็นรูปลักษณ์พุทธธรรมสังฆะก็ตามรูปลักษณ์ของปู่ดูหลวงปู่ทวก็ตามจัก,กรพรรดิก็ตาม ขอบาร,รมีรวมทั้งหมดทั้งมวลแผ่ไปทั้งสามแดนโลกธาตุขออเชิญเทพหกชั้นพูมยี่สิบชั้นเทพเทพูมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิสวดกำลังจัก,กรพรรดิพ้พองกันเพื่อเพิ่มกำลังพทุทธ ทังชีวิตต่างแมปูเจมิทามังชีวิตัางแมปูเจมิสังขังชีวิตั่างแมปูเจมิพุทธทางวันธามิทามังวันธามิสังขังวันธ ชาอาชาริยะกุณังวันธามิมาตาปิทุกุณังวันธามิพระไตสิขากุณังวันธามินาโมตัสสะปะกวะโตอาระหะโตพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะพุทธังสารานังกัจจามิ ธรรมังสารังคะจามิสังฆังสารังคะจามิทุติยามปิโอทังสารังคะจามิทุติยามปิธัมมังสารังคะจามิ ภติยามปิสังภังสารังคจามิตาติยามปิพุทธังสารังคจามิตาติยามปิธรรมังสารังคจามิตาติยามปิสังภังสารังคจามิ ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอะดินาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิราพรมาจาริยา เวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิมุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิสุราเมรยามะชะอมาตธานา เวรามณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสัมมาทิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิ สีเรนะสุขติยัาติสีเรนะโพคสัมปทาสีเรนะนิพุติยัาติทัสสะมะวิโสธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกะโรมิ นามาราธนานังคารุนนามคารุนนามโมโหที่สัตโตอากันติมายะอิทธิปรากฏนามโมโหที่สัตโตอาคันจิมายะอิทธิปรา นาโมพุทธ i s ok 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 a t โตอาคันติมายะนาโมพธทส isatto ภรมภันโยนาโมพธทส isatto ภรมภันโยนาโมพธิส isatto ภรมภันโยโยโทโสโมหิเต นาพุทธสังหิงปาปะกะโตมายากามะทัมเมกาตังโทสังสัพปะปังสันตุโยโทโสโมหิเตนาธรรมสังหิงปาปะกะโตมายาคามะทัมเม กาทางโทสังสาปพาปาปังวินาสันตุโยโทโสโมหิตเตนาสังฆาสิงห์ปาปะโตมายาภาธรรมีกาทางโทสังสาปพาปาปังวินาสันตุ Namca <Num> pakkawato sama samambusa naca pakkawato arah na pakkawado arah samambu tatsa นาโมพุทธายะพระพุทธตารัตนายัมมานีนุปร r a สีสาหาสสุธรรมาพุทโธธรมโมสังโฆยะถาพุทธโมนะพุทธะบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชา หากทิธานังวรังกันท an ังสิวรีธมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังว ah ันทามิทาติโยอาหังวันทามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆาปุเสมินะโมพุทธาย ราพุทธไยรตนะยานมณีนปรัตน์สีสหัสสุตัมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังคันธังสีวรีธรรมเถรัง อาหังว ah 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 ันธามิทุระโตอาหังวันธานิทาตุโยอาหังว an ันธานิสัพโสุทธาธรรมะสังฆปูเชนินาโมพุทธายะพระพุทธไตรตนะยานมานีนพรัตสีสาหาชาสุธัมา พุทธธรรมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันธังสีวริคามหาเถรังอาหังวันทานิทุระโตอาหังวันทานิทาตุโย อาหังวันทามิสัพโสพุท t h ธรรมะสังฆูเชมินามพุทธายะพระพุทธไตรยตนะยานมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาพีทานังวารังกันธังสีวริคามหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาจุโยอาหังวันธามิสัพปโสพุทธธรรมสังฆภูเชนิ นาโมพุทหายะพระพุทธทยะตนะยานมาณีนพรัตน์สีสหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาพีทาหนังวารังกันทัง สีวะริจามหาเถรงอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาตโยอาหังวันธามิสัพพโสพุทธะธรรมะสังฆปเชมิินะโมพุทธายะราพุทธายะตนะยานมานีนปรัต สีสาหาสุธรรมะพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาปิธานังวารังคันธังสีวะริธรรมะเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาตุโย อาหังวันทามิสัพโสพุทธาธรรมะสังฆปูเชมินามพุทธายะราพุทธายรตนะยานมานีนพรัตสีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาปีทานังวารังคันธังสีวริขมหาเถรังอาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิทาจุโยอาหังวันธามิสัพปโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธายะตนะยานมณีนพรัตน์ศีสาหัสสุธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆยะถาพภูมินะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆบูชาหานังวรังคันธัง สีวธริตมหาเถรังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิทาทิโยอาหังวันทามิสัพป,ปะโสโหทธาธรรมะสังฆะอุเทนิเอาแพปกำหนดไปทั้งสามแดนโลกธาตุ กำหนดไปที่บิดามารดาและโมติทั้งหลายผู้มีก็คุณผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเจ้ากรรมในเวนเนีสัพเพหูธาสัพเพธรรม,มาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปัจเจกานันจะยังภลัง อาลาหันตานันจ่เอเจนะรักขังสัพพโสสาเป้พุทธาสาเป้ธรรมาสัพเพสังฆาราลาปัตตาปจีกานัญจะยังพลังอาลาหันตานันจ่เอเจนะรักขัง สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอันตานันจะเทเจนารักขังพันธามิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ปัตตาปัเจกานันจะยังพลังหาลาหันตานจะเทศนารักขังปัญธามิสัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาปัตตาปัเจกานันจะยังพลัง อาลาหันตานานจะเอเสนารักขังปันธามิสะพะภูตทังอธิฐามิธรรมังอธิฐามิสังฆังอธิฐามิ อาวอธิษฐานถ้าในอธิษฐานรวมกำลังจัก,กระพัดที่เราสวดทุกวันเวลาสัพเพถ้าให้นึกถึงพระทรงเครื่องจะเป็นพระแก้วแดงก็ได้จะเป็นพระแก้วมรกตหรือพระที่วัดหน้าพระเมนพระที่ทรงเครื่องม,มันเป็นรูปลักษณ์ของจัก,กระพัดหรือพะะระอาหต์ ขอบารมีหลวงปู่ดูท่านขอท่านรวมให้ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตแผ่ไปให้ทั้งสามแดนโลกธาตุแผ่ให้ประเทศไทยดูที่แผนที่แผ่ให้พระเจ้าเป็นดินองค์ปัจจุบันแผ่ให้ตัวเองครับ เพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัตตารปเจกานัณจะยังวรังอาราหันตานัณจะเตเจนารักขังพันธะมีสัพพโส สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัจจตาปจเจกานัญะยังพลังอารหันตานันจะเอเจนะรักขังปันธามิสัพโส พุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาภาระปัจาระเจกานจะยยังวรังอาราหันตานันจะเตเจนะรักขังมีสภาโสพุทธังอธิธามิ ขัมังอธิษฐามิสังฆังอธิษฐามิเสร็จแล้ว วันๆหนึ่งเนะี่ยเรามีทั้งบุญและบาปทั้งการกระทําและความคิดท่านให้รวมบุญนะเหมือนนักธุรกิจกําลังจิตเราจะได้แข็งจะได้แก่งจะได้มีบุญเพิ่มขึ้นโดยการรวม รวมบุญกุศลที่เราสร้างมาในอดีตถึงปัจจุบันมันจะรวมวันนี้ด้วยให้รวมทุกวันตอนสวดสองทุ่มครึ่งให้รวมโดยขอกำลังลวมหลวงพ่อดูครัพผม,มะปัญโยขอท่านรวมบุญกุศลบุญบรารมีที่ข้าพเจ้าทั้งหลายเคยสร้างมาตั้งแต่อดีตชาติถึงปัจจุบัน เริ่มตั้งแต่ทานศีเนกคมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาและทัศบารเมเพื่อนำกำลังนี้มาเป็นประโยชน์สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆา ภาระปัตจายปเจกานณเจยังภารังอารันตานัญจะเตเจนะรักขังนิสัพปโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมมาสัพเพสังฆา ตาปเจกานจัยยังรารังอาระหันตานันจเจเจนารักขังปันธานิสัพพโสสพเพพุทาสพเพธรรมมาสพเพสังขาหาลับปตาปเจกานันจัยยังภารัง อาระหันตานันจะเตเจนารักขังอามิสปัพโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมมาสัพเพสังฆาภาระปตจาปัจเจกานันเจยังภารัง อาราหันตานันจเทเจินารักขังนิสัพพโสสพเพพุทธาสัพเพธรรมมาสัพเพสังฆาภาลปักกาปักเจตานัญเจยังวะรัง อาระหันตานันติสีนารถังนิสปะโสพุทธังอธิธามิธรรมังอธิธามิสังฆังอธิธา